ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนสิงหาคม พระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในยากอบบทที่สี่ ข้อที่ สิบสามถึงสิบห้า ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า นี่แน่ท่านที่พูดว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้เราจะเข้าไปในเมืองนี้เมืองนั้น และจะอยู่ที่นั่นปีหนึ่งและ จะค้าขายได้กำไร แต่ว่าท่านไม่รู้เรื่องของพรุ่งนี้ ชีวิตของท่านเป็นเช่นใดเล่า ท่านก็เป็นเช่นหมอกที่ปรากฏอยู่เพียงชั่วครู่แล้วก็หายไป แทนที่จะพูดเช่นนั้น ท่านทั้งหลายควรจะพูดว่า ถ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรด เราจะมีชีวิตอยู่ และจะกระทำสิ่งนี้หรือสิ่งนั้น และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสุภาษิตบทที่สาม ข้อที่ห้าได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงวางใจในพระเจ้า ด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน อิสยาห์บทที่ สี่สิบ ข้อที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ท่านไม่เคยรู้หรือท่านไม่เคยได้ยินหรือ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าเนืองนิด คือพระผู้สร้างที่สุดปลายแผ่นดินโลก พระองค์มิได้ทรงอ่อนเปลี้ยหรือเหน็ดเหนื่อย ความเข้าพระทัยของพระองค์ก็เหลือที่จะอย่างรู้ได้ พระองค์ประทานกำลังแก่คนอ่อนเปลี้ย และแก่ผู้ที่ไม่มีกำลัง พระองค์ทรงเพิ่มแรง แม้คนหนุ่มๆจะอ่อนเปลี้ยและเหน็ดเหนื่อย และชายฉกรรจ์จะล้มลงทีเดียว แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อย เขาจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ย อาเมน
เราปรารถนาหวังให้เจ้า
และถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงเติบโตและเข้มแข็งขึ้นในความอ่อนแอของเจ้าเถิด เราได้มอบกำลังและความเข้มแข็งให้เป็นของขวัญแก่ลูกของเราบางคน ในขณะที่บางคนเช่นตัวเจ้าเองอาจได้รับความอ่อนแอเป็นของขวัญ ลูกเอ๋ย ความอ่อนแอไม่ใช่การลงโทษจากเราหรือเกิดขึ้นเพราะเจ้าขาดความเชื่อ แต่ตรงกันข้าม ผู้ที่อ่อนแอเช่นเจ้ายิ่งต้องดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อและพึ่งพาในเราอยู่เสมอ ลูกเอ๋ย เรากำลังสอนให้เจ้าไว้วางใจในเราและพึ่งพาในเรามากขึ้น เจ้ามักอยากเป็นผู้วางแผนการในแต่ละวันด้วยตัวของเจ้า และอยากรู้ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นในตอนไหนบ้าง แต่เราอยากให้เจ้าเข้ามาพึ่งพาในเรา มากกว่าที่จะพึ่งพาความรอบรู้ของเจ้าเอง จงวางใจให้เราเป็นผู้นำและเสริมกำลังเจ้า แล้วเจ้าจะเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่งได้ในความอ่อนแอของเจ้า อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ปลอดภัย วันนี้จะพร้อมจะทำอะไรเพื่อเรา ยอมถวายชีวิตให้เราได้ไหม ไม่ต้องห่วงหากยังไม่กล้าพอ ตัดสินใจ ขอให้เจ้าทบทวนดีๆบุตรชายของเราเอ๋ยขอใจของเจ้าให้เราได้ไหม และให้ตาของเจ้าสังเกตดูทางของเรา ขอเพียงเท่านี้ ขอใจ เพื่อเรารักษาให้หายเราปรารถนาหวังให้เจ้าปลอดภัย ขอเพียงเท่านี้ ขอใจ เพื่อเรารักษาให้หายเราปรารถนาหวังให้เจ้าปลอดภัย ขอใจของเจ้าให้เราได้ไหม